ศรัทธาชนผู้มีอีหม่านที่รักยิ่งทั้งหลาย บทนำของคุตบะห์ที่เป็นภาษาอาหรับที่ค่อนข้างที่จะยาว มีเนื้อหาสาระสรุป ดังอายะห์กุรอานที่พระองค์ได้ทรงตรัสว่าวะมัยยัตตะกิลลาฮะยะญะอัลละฮูมัครยะวะยัรซุกุมินฮัยซุลายะฮ์ตะซิบ บุคคลใดก็ตามที่มีการตักวายำเกรงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะทรงทำให้เขานั้นมีทางรอดมีทางออก อีกทั้งพระองค์จะทรงประทานริสกีปัจจัยชีพให้กับเขา บทรวมบทนำของคุตบะห์ ที่เป็นประโยชน์กับเราที่ส่งคุณค่าให้กับเรา นั่นคือหนึ่งในอีกอายะห์กุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสว่า ฟะอัมมามันอะฏอ วัตตะกอ วะซัดดะกะบิลฮุสนาฟะซะนุยัสซิรุฮูลินยุสรอ อันหนึ่งบุคคลใดก็ตามที่เขาบริจาคเขาให้ เขามีการตักวายำเกรงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขาเชื่อเขามั่นในกะลิมะห์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ สิ่งที่เขาจะได้รับก็คือฟะซะนุยัสซิรุฮูลินยุสรอเราอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะส่งให้เรื่องดีๆ เรื่องที่เป็นประโยชน์ทั้งดุนยาและอาคิเราะห์เป็นเรื่องง่ายสำหรับเขา นั่นคือบทสรุปของคำนำคุตบะห์ ที่เป็นวาญิบที่จะต้องกล่าวคำว่าตักวาตักวา ได้ไหมน้องครับ และตักวา รูปธรรมของตักวานั้นคืออะไร คำตอบคือตักวารูปธรรมของตักวานั้น มีคำอยู่สองคำ หนึ่งทิ้ง สองทำ ทิ้งในสิ่งที่เป็นปัญหาเป็นอุปสรรค ทิ้งชิริกทิ้งบิดอะห์ ทิ้งบาป ทำในสิ่งที่จะก็รุบสิ่งที่เป็นความดีเป็นพระบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่คุณว่าวันนี้สิ่งที่อยากจะเสริมเติมนั่นคือ คำถามระหว่างคำว่าทิ้งและคำว่าทำ สิ่งใดที่มีความสำคัญมากกว่ากัน แน่นอนครับ คำว่าทั้งทิ้งและทั้งทำ เป็นเนื้อแท้ของคำว่าตักวา แต่สำหรับในอิสลามของเราแล้วนั้นสังคมนี้อะไรที่มีความสำคัญมากกว่ากัน หลายครั้งโดยผิวเผินเราก็อาจจะคิดว่าการกระทำเป็นสิ่งที่มีความสำคัญใช่ครับเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ แต่สิ่งที่สำคัญมากกว่าการทำนั่นคือการทิ้งพี่น้องครับ ถ้ามิเช่นนั้นแล้วในปัจจุบันนี้โดยเฉพาะประเทศไทยเรา การรณรงค์การ ขจัดปลาหมอคางดำ ซึ่งทางรัฐบาลภาครัฐถือว่าเป็นวาระแห่งชาติไม่ใช่เป็นวาระของจังหวัดแต่ของชาติ อันนี้มาจากได้ทราบถึงผลร้ายของปลาหมอคางดำ ครับเราอาจจะไม่ค่อยรู้อันตรายเท่าไหร่แต่พี่น้องที่เป็นเกษตรกรชาวประมงที่เลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งชายทะเล เขาจะรู้ดีครับว่าปลาหมอคางดำปัจจุบันนี้ก็คือมันเป็นศัตรูอันดับหนึ่ง เพราะว่าปล่อยปลา ไปเท่าไหร่ จะบำรุงอาหารไปเท่าไหร่แต่ถ้าหากว่ามีปลาหมอคางดำเข้ามา พี่น้องครับสิ่งที่ทำไป สิ่งที่ลงทุนไป ครับมันเท่ากับศูนย์มันจะถูกทำลาย เช่นเดียวกันพี่น้องครับ ถ้าหากว่า เราขับรถโดยไม่ปลดเบรกมือ เราก็จะเห็นครับว่าบางครั้งรถมันอาจจะแล่นไปได้ แต่ว่ามันต้องสูญเสียกับ เบรกไหม้ ครับเครื่องยนต์พัง อันตรายที่มันเกิดขึ้นมา นั้นพี่น้องครับ คำว่าทิ้งเนี่ยก่อนที่จะทำอะไรก็ตามทิ้งนั้นมีความสำคัญมากกว่าทำยิ่งเฉพาะถ้าหากเราเข้าใจในหลักการของคำว่าละอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ทำไมจึงมีคำว่าละอิลาฮะ ก่อนคำว่าอิลลัลลอฮ์ ทำไมจึงหลักคำสอนของเราไม่สอนคำว่าอัลลอฮ์ทรงอัลลอฮ์มีองค์เดียว แต่ความสมบูรณ์ของอิสลามเรานั้นจะสมบูรณ์ไม่ได้ถ้าไม่มีละอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ คำว่าอัลลอฮ์วาฮิดยังไม่สมบูรณ์ถ้าไม่มีคำว่าละอิลาฮะ สองประโยคนี้ต้องมีครับ บรรดาอุลามะจึงมากระชับความหมายการที่เรานั้นจะเข้าใจและอันนำมาซึ่งการเข้าถึงคำนี้คือ คำนี้นั้นมีรุกลองค์ประกอบสองข้อ ข้อแรกคืออันนัฟ ปฏิเสธก็คือทิ้ง แต่ละข้อที่สองคืออัลอิสบาตคือการยืนยันการปฏิบัติ นั้นหลักการคือละอิลาฮะก่อน ที่จะต้องมีคำว่าอิลลัลลอฮ์ต้องทิ้งก่อนครับ บรรดาอุลามะ ได้ให้ความเข้าใจในหลักการอิสลามผ่านกฎเขาเรียกว่ากออิดะห์ฟิกฮียะห์หนึ่งในกฎที่มีความสำคัญในการเข้าใจอิสลาม ทั้งชีวิตของเราทั้งหมดทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ จะมีกฎหนึ่งที่มีความสำคัญครับกฎหนึ่งกฎนั้นที่ว่าดารอุลมาฟาซิด มุกัดดัมอะลาญันบิลมุซาลิฮ์ การละทิ้งสิ่งที่ไม่ใช่ออกไปนั้น มีความสำคัญ มีเรื่องจำเป็นเร่งด่วนก่อนที่จะต้องทำสิ่งใดก็ตาม นั่นหมายถึงว่าอะไรก็ตามที่เราอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันดีหรือว่ามันร้ายกันแน่ ในเดือนมุฮัรรอม การทำอิบาดะห์บางอิบาดะห์ ครับที่มีบางคนก็สนับสนุน แต่อีกกลุ่มหนึ่งก็ไม่สนับสนุน เสร็จแล้ว เมื่อมันเหมือนตะอารุดขัดแย้งกันแบบนี้แล้วเราสมควรที่จะทำอย่างไร ถ้าเข้าใจหลักนี้ไปน้องครับ อะไรก็ตามที่มันขัดกันระหว่างเรื่องดี กับเรื่องไม่ดี ระหว่างเรื่องบุญ และระหว่างเรื่องบาปในเรื่องเดียวกันหลักการเอาชัวร์ๆคือ ดารอุลมาฟาซิดมุกัดดัม อะลาญันบิลมะซาลิฮ์ กันไว้ก่อนที่จะแก้ ทิ้งไว้ก่อนที่จะทำดีที่สุด นั่นคือประเด็นที่มีความสำคัญที่เราต้องเข้าใจพี่น้องครับ อิสลามไม่ได้ เพียงแค่ว่าให้เรานั้นศรัทธาเชื่อในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำอิบาดะห์ ทำความดี อย่างเดียวไม่ แต่เหนืออื่นใดนั่นคือ ให้เราต้องละทิ้งก่อน ท่านรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช้ระยะเวลาถึง13 ปี ในการสร้างความเข้าใจในเรื่องนี้ ว่าเรานั้นไม่สามารถที่จะเข้าถึงคำว่าอิลลัลลอฮ์เข้าถึงอัลลอฮ์ อย่างแท้จริงได้นั้นนอกจากเรานั้นจะต้องทิ้ง มะบูด บิฆอยรฮักกินทิ้งสิ่งเคารพที่ไม่ใช่ ออกไปจากชีวิตออกไปจากความเชื่อออกไปจากวิถีชีวิต ของคนในยุคยาฮิลียะห์นั้นก่อน นั่นคือสิ่งที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เน้นย้ำ ความสำคัญของคำว่าทิ้งก่อนที่จะทำ เพราะอะไรฮะ เพราะถ้าหากว่าเราทำในสิ่งที่เป็นดูเหมือนว่าจะเป็นความดีอันนั้นทำอิบาดะห์ทำความดีกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ในขณะเดียวกัน มันมีสิ่งที่ไม่ใช่ปนเข้าไปด้วยมีชิริกมีบิดอะห์ เข้าไปแฝงเข้าไปปะปนในสิ่งนั้น ผลนั่นคืออะไรฮะ ผลนั่นคืออะไรฮะ ผลคือหะดีษกุดซีของท่านรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่อัลลอฮฺทรงตรัสว่าอานะ อักนะชุรกาอิ ข้านั้น จะไม่ยุ่งเกี่ยว ไม่ต้องการชิริกใดๆทั้งสิ้น ความหมายคืออะไรมันอามิละอามัลัน อัชรกะบีมะอี ใครก็ตามทำอามัลอิบาดะห์ เสร็จแล้วในอิบาดะห์นั้นๆมีชิริกมีการตั้งภาคีกับเรา ทั้ง ชิริก ซอฮิรชิริกที่เป็นภายนอกและชิริกที่เป็นคอฟีภายใน ตะรักตุฮูวะชิรกะฮูข้าจะละทิ้งผู้นั้นและข้าจะละทิ้งอามาลอิบาดะห์ชิ้นนั้น หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าถ้าหากว่าเราทำอิบาดะห์ความดีใดๆก็ตามที่ดูเหมือนว่าใช่ดูเหมือนว่าเป็นผลบุญ แต่ในขณะเดียวกันในสิ่งนั้นเป็นชิริกกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หรือในขณะนั้นสิ่งนั้นมันไม่ใช่เป็นหลักการมันเป็นบิดอะห์เป็นคอรอฟาเป็นความงมงาย มันเป็น อารมณ์เป็นนัฟสูเป็นภูมิปัญญา ครับที่เอาเข้าไปจับในหลักการศาสนา อัลลอฮ์จะทรงละทิ้งสิ่งนั้นและไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งนั้น อีกหะดีษหนึ่งที่เราได้ยินอยู่ตลอดเวลา มันอะฮดะซะ ฟีอัมรินามาลัยซะมินฮุฟะฮุวะรัด บุคคลใดก็ตามที่ทำอิบาดะห์ แต่ถ้าเป็นอิบาดะห์ที่ไม่ใช่ไม่มีตัวบทมาจากอัลกุรอานมาจากซุนนะห์ ไม่ได้มีมาจากความเข้าใจของบรรดาซอฮาบะห์บรรดาชนชาติสลัฟ มันอะฮดะซะฟีอัมรินามาลัยซะมินฮุฟะฮุรัด อามาลอิบาดะห์ชิ้นนั้นจะถูกปฏิเสธไม่ถูกตอบรับไม่ได้ผลบุญ พี่น้องครับมันก็จะกลับไปเหมือนว่า คน เกษตรกรที่เลี้ยงปลา กระพงขาว ครับลงทุนลงแรงหวังที่จะได้กำไร แต่สุดท้ายถูกปลาหมอคางดำกินหมดบ่อ มันไม่เหลืออะไรพี่น้องครับ มันไม่ได้หมายความว่ามันไม่เหลืออะไรมันไม่เหลือคือมันขาดทุนนะพี่น้องครับขาดทุนครับแต่ละบ่อที่เกษตรกรผู้นั้นที่จะต้องลงทุน เงินแสนเงินล้าน เสร็จแล้วเลี้ยงปลาเพื่อที่จะได้กำไรแต่ปรากฏว่ามันมีปลาหมอคางดำ ครับมันทำให้สิ่งที่มันจะทำให้ขาดทุนพี่น้องครับมันไม่ใช่เพียงแค่เจ้าไม่เพียงแค่ว่ามันไม่เสียไม่ใช่ครับมันเสีย เช่นเดียวกันพี่น้องครับ อิบาดะห์ที่มีชิริกอิบาดะห์ที่เป็นบิดอะห์ มันไม่ใช่เพียงแค่ว่ามันเท่าทุนไม่ใช่พี่น้องครับ ไม่ทำดีกว่าเพราะถ้าทำแล้วนั้นไอ้สิ่งนั้นมันคืออะไรฮะ มันคือชิริกมันคือบิดอะห์ นะครับมันคือนรกนั่นคือบาปเป็นมหันตบาป บาปอันดับหนึ่งคือชิริก บาปอันดับสองคือสิ่งที่เป็นบิดอะห์ นั่นคือสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ ว่าในปัจจุบันนี้ชีวิตของเราที่ดูเหมือนว่าเราออกแรง เราทำอิบาดะห์เราทำความดี แต่ทำไมชีวิตเรานั้นมันไม่ทะยานไปมันไม่ตรงกับที่ปกที่อัลลอฮ์ทรงตรัสว่าบุคคลใดที่ตะวักที่ ยำเกรงอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะให้ชีวิตของเขาดีอัลลอฮ์จะให้ชีวิตของเขามีทางรอดมีทางออกแต่ทำไมชีวิตของเราวันนี้มันยังไม่ดีไม่มีทางมันยังไม่เจอทางออก ทั้งที่เรานั้นอิบาดะห์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับกลับไปดูประสบการณ์ของเราหลายๆคนที่เคยมีประสบการณ์ที่เราขับรถแล้วนั้น ลืมปลดเบรกมือ วิ่งได้เหมือนจะไปได้แต่พี่น้องครับมันไปมันหนืดมันช้ามันไม่ไปไหน เสร็จแล้วนั้นจอดรถอยู่กับบ้านดีกว่า ครับเพราะว่าปัญหาสิ่งเสียหายผลร้ายมันจะเกิดขึ้นกับเราพี่น้องครับในเดือนมุฮัรรอมเดือนนี้มันเป็นเดือนที่มีสิ่งที่ศาสนาส่งเสริมให้เราได้กระทำและเช่นเดียวกันพี่น้องครับมันก็ยังมีคอรอฟาตมีความงมงายมีบิดอะห์มีอุตริกรรมต่างๆมากมายที่ดูเหมือนว่าใช่ในศาสนาของเราแต่ความจริงมันไม่ใช่พี่น้องครับ นั่นหลักการคือต้องกลับมาดูซุนนะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ตามความเข้าใจของบรรดาชนชั้นซะลัฟที่เขาเข้าใจในหลักการศาสนา เดือนนี้เป็นเดือนดีพี่น้องครับเดือนดีที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อัฟฎลุศซิยาม ซิยามมินชะฮริลลาฮิลมุฮัรรัม การถือศีลอดที่ประเสริฐที่สุดถัดจากเดือนรอมฎอนนั่นคือการถือศีลอดในเดือนมุฮัรรัม ว่าอัฟฎอลุศศอลาห์ ละหมาดที่ดีที่สุดคือศอลาตุลเลลละหมาดในยามค่ำคืนอันนี้ชัดเจนครับว่าเดือนโดยภาพรวมรอมฎอนเป็นเดือนที่ดีที่สุดในการถือศีลอดและเช่นเดียวกันเดือนมุฮัรรอมเป็นเดือนที่ดีที่สุด ต่อถัดจากเดือนรอมฎอนในการถือศีลอด พี่น้องครับและสมควรยิ่งที่เราจะต้องทำคือการถือศีลอดในวันที่อาชูเราะห์วันที่10เดือนมุฮัรรอม และที่ดียิ่งกว่าคือเดือนถือศีลอดทั้งวันที่9และวันที่10หรือไม่ก็รวมวันที่11ไปด้วย ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถามยะฮูดีคนหนึ่งที่ถือศีลอดในวันที่10เดือนมุฮัรรอม ทำไมท่านจึงถือศีลอดในวันนี้ ยะฮูดีผู้นั้นบอกว่าฮาซายะมุนอะซีมุนวันนี้เป็นวันที่ดีวันที่มีความยิ่งใหญ่ บางรีวายะห์กล่าวว่าฮาซายะมุนซอลิฮุนวันนี้เป็นวันที่ดีงาม เพราะว่ายะมุนอันยัลลอฮุ มูซาวะกอมุฮุอันฟิรอูนอัลลอฮ์วันนี้วันที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้ท่านนบีมูซาและสาวกของท่านรอดพ้นจากการตามล่าของฟิรอูนว่าอัลลอฮ์ก็ฟิรอูนวะกอมุฮุขณะเดียวกันอัลลอฮ์ก็ทำลายฟิรอูนและก็กองทัพของฟิรอูน วันนี้ฟานะซูมุชุกรอัลลอฮ์ยะฮูดีผู้นั้นกล่าวว่าฉันวันนี้จึงวันที่เรานั้นถือศีลอดเพราะขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า อานะ อะฮักกุมินกุมฟีฮาซาเอากะมากอน เรานั้นมุสลิมเรานั้น มีสิทธิ ที่จะต้องทำมากยิ่งกว่ายะฮูดีที่ทำในวันนี้คือเราสมควรที่จะต้องถือศีลอดขอบคุณอัลลอฮ์ในวันนี้มากกว่ายะฮูดีด้วยซ้ำไป พี่น้องครับโดยรวมๆ เดือนนี้เป็นเดือนดีทั้งเดือนพี่น้องครับเดือนนี้นั้นไม่ใช่เป็นเดือนวิบัติเดือนอัปมงคลตามความเข้าใจของคนกลุ่มบางกลุ่มที่เขาก็เป็นมุสลิมโดยเขาเชื่อว่าเดือนนี้เดือนมุฮัรรอมคำว่ามุฮัรรอมคือเดือนต้องห้าม เดือนนี้ห้ามทำสิ่งใดก็ตามที่เป็นงานมงคล ฤกษ์ไม่ดี ลางไม่ดี นะครับสิ่งนี้มันเป็นคอรฟาเป็นความงมงายสิ่งนี้เป็นบิดอะห์ที่มันเกี่ยวข้องกับชิริกกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นสิ่งที่เรานั้นต้องขจัดออกไปจากชีวิตของเราให้มากที่สุด นั่นคือเป็นสิ่งที่มันมีความสำคัญถ้าหากว่าเราสงสัยในเรื่องใดก็ตามพี่น้องครับกลับไปดูสุนนะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมการกระทำของท่าน หรือเราท่านเราไม่ได้เรียนรู้ในหลักการศาสนามาโดยตรง เราอาจจะฟังมาในบางครั้งแต่ความลุ่มลึกเราไม่ได้มี เราไม่ได้เรียนศาสนามาโดยตรงไม่ได้เรียนสลาวีไม่ได้เรียนจบญามิอะห์อะไรก็ตาม พี่น้องครับสุดท้ายอยากจะให้หลักคิดหลักหนึ่ง คำที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกให้เราได้มีความเฉลียวในการที่จะดูบทบัญญัติ โดยเฉพาะในเรื่องของศาสนาเรื่องของชิริกในเรื่องของบิดอะห์ ให้ดูอะไรครับ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อินนันอีมาน ลายะริซุอิลันมะดีนะห์ อีมานนั้นจะกลับไปสู่นครมะดีนะห์ กะมาตะริซุลฮัยยะอิลายุฮริฮาเหมือนงูที่ต้องกลับสู่รูของมัน พี่น้องครับธรรมชาติของงูนะฮะงูจะออกไป หากินออกจากรังไป แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นงูต้องกลับมาสู่รัง เป็นคำปรับเปรียบเทียบของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอิสลามศาสนาอิสลามโดยเฉพาะอีมานที่ถูกต้องหลักปฏิบัติที่ถูกต้อง จะออกไปจากนครมะดีนะห์ นะครับผ่านไปทุกสารทิศในโลกนี้ผ่านไปทั้งกลับมาสู่เมืองเรา แต่สุดท้ายอีหม่านที่ชัดเจนผู้รู้ที่ชัดเจนผู้รู้ที่ใช่หลักปฏิบัติหลักศรัทธาหลักความเชื่อที่ใช่ จะกลับไปสู่นครมะดีนะห์ แล้วก็สังเกตว่าชาวนครมะดีนะห์เขาทำอย่างไร ในหลักอิบาดะห์ต่างๆที่เราใช้ความเฉลียว ครับใช้ความเฉลียวดูว่าเขา ทำยังไงในเมื่อบุคคลเหล่านั้นเป็นคนที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้การการันตีกับเขายอมรับกับเขาผ่านหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็แน่นอนผ่านตรรกะพี่น้องครับ ว่านครมะดีนะห์คือเป็นแหล่งที่อิสลามนั้นได้ตั้งหลักปักฐาน อย่างสมบูรณ์อย่างสมบูรณ์แบบที่นครมะดีนะห์แล้วก็อิสลามก็กระจายออกไปจากนครมะดีนะห์ นั่นคือสิ่งที่เราได้เห็นตรรกะหลักการที่เชื่อที่มันเป็นตรรกะที่มันสอดคล้องกับหลักปัญญาเราและท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็กล่าวในเรื่องนี้ มีหะดีษบทหนึ่งที่ความหมายใกล้เคียงกันท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าบะดาอิสลามกอรีบัน วะซะยะอูดุกอรีบันกะมาบะดะอิสลามนั้น จะมาแบบ แปลกๆและจะกลับไปแบบแปลกๆเหมือนที่มาในตอนแรก นั่นคือการเคร่งครัดหลักการในศาสนาการใช้ชีวิตการอิบาดะห์กับอัลลอฮ์หลักศรัทธาหลักการเชื่อหลักปฏิบัติ ในช่วงแรกๆนั้นมันค้านกับ ขนบธรรมเนียมประเพณีความคิดความเชื่อคนทั่วๆไป นั่นคือสิ่งที่อิสลามได้มาแต่ด้วยความแปลกๆนี้เองพี่น้องครับที่ทำให้อิสลามนั้นก้าวไกลและความดีเกิดขึ้นกับมุสลิมกับสังคมของมุสลิมในภาพรวม และวาระสุดท้ายพี่น้องครับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าวะซะยะอูดุกอรีบันใกล้วันอาคิรุซะมานใกล้วันสุดท้ายวันเกียรติอิสลามจะกลับไปแบบแปลกๆเหมือนกับที่มาตอนแรกนั่นคือความคิดความเชื่อหลักปฏิบัติใดๆก็ตามที่ถูกต้องนั้นสังคมโดยทั่วๆไปจะมองว่าเป็นเรื่องแปลกๆท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้กล่าวว่า ฮุวะ อิสลามที่แท้จริงนั้นคือ มาบัยนะมัสยิดัยนิ ของแปลกๆนี้นั้นจะอยู่ระหว่างของมัสยิด สองมัสยิดคือมัสยิดฮารอมกับฮารอมมักกะฮ์กับฮารอมนครมะดีนะห์ นั่นคือสิ่งที่จะต้องกลับมาและเสร็จแล้วท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็สรุปเหมือนกับหะดีษบทแรก ว่า อิสลามนั้นจะกลับอิสลามนั้นจะกาอิสลามนั้นจะกลับมาสู่นครมะดีนะห์ กะมาตะรซุลฮัยยะอิลายุฮริฮา เหมือนกับงูที่กลับสู่รูของมัน นั่นคือสิ่งที่ทำให้เรานั้นได้ฉุกคิดถึงสิ่งที่ทำให้เรานั้นต้องให้ความรู้ความเข้าใจในหลักการศาสนาเพราะชีวิตของเราในวันนี้สังคมมุสลิมเราในปัจจุบันนี้พี่น้องครับ เราขาดโอกาสดีๆที่ควรที่จะได้การที่เรามีอิสลามการที่เรามีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเป็นพระเจ้าของเรามันเป็นหลักที่มีความสำคัญที่ทำให้เรานั้นมีความสงบมีความดี มีความสำเร็จทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ เหมือนที่บรรดายุคบรรดาซอฮาบะห์นั้นเขาได้รับความดีได้รับความสำเร็จ ชนชั้นสลัฟเหล่านั้นเขาได้รับความดีความสำเร็จ ในเรื่องของดุนยาในเรื่องของอาคิเราะห์ แต่ทำไมล่ะครับ ในขณะที่เราก็มีลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ในขณะที่เราก็มี อัลกุรอานเล่มเดียวกันฉบับเดียวกันขณะที่เรามีซุนนะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉบับเดียวกัน แต่ว่า ความสงบความสุขความเจริญ ระหว่างเรากับชนในยุคสลัฟกับเรากับยุคชนชั้นสลัฟนั้นมันห่างไกลหลายขุมมากนัก นั้นวิธีที่จะแก้ไขเรื่องนี้คือฟะอินอามานู บิมิสลิมาอันตุมบิฟะกอดิฮตะดาวหากพวกเขาคือเราท่านนั้นได้ศรัทธาได้อีมาน นะครับที่ถูกต้องชัดเจนและหลักปฏิบัติอย่างถูกต้องชัดเจน หลักสำคัญคือต้องทิ้งออกจากชีวิตของเราก่อนที่จะทำสิ่งใดก็ตาม นั่นคือหลักที่มันมีความสำคัญ นั้นเมื่อทำหลักการนี้แล้วนั้นฟะกอดิฮตะดาวเขาก็จะรับฮิดายะห์ทางนำได้รับความดีเหมือนกับ ท่านที่ได้รับความดีได้รับคำนำได้รับความสุขความสำเร็จนั้นพี่น้องครับคุตบะห์ในวันนี้จึงอยากเรียกร้องให้พี่น้องนั้นกลับมาสู่หลักธรรมคำสอนของศาสนา ครับโดยการที่ ต้องทิ้งก่อนที่จะทำทิ้งในสิ่งที่ไม่ใช่ทิ้งที่ว่านั่นคือทิ้งชิริกออกจากชีวิตของเราทั้งชิริกเล็กและชิริกใหญ่ อินนะชิริกะละซุลมุนอะซีมชิริกนั้นเป็นการอธรรมเป็นการมืดมิดเป็นการโกงตัวเองอันยิ่งใหญ่ที่สุด เสร็จแล้วสิ่งที่เราต้องทิ้งนั่นคือบิดอะห์คอรอฟาตบิดอะห์คือสิ่งอุตริที่มันไม่ใช่บทบัญญัติมันไม่ใช่ศาสนาแต่เสร็จแล้วนั้นเอาความเชื่อ เอาประเพณีเอามาปรับใส่เรื่องของศาสนานั้นไม่ใช่ อิสลามคงอยู่ในปัจจุบันนี้ได้ก็เพราะว่าหะดีษนี้มันอะฮดะซะฟีอัมรินามาลัยซะมินุ ฟะฮุรสิ่งนี้หะดีษนี้นั้นยังคงยืนหยัดอยู่ในทุกยุคทุกสมัยยังคงปราม ยังคงเตือนมุสลิมอยู่ในแต่ละยุคแต่ละสมัยว่าให้กลัวบิดอะห์ให้ระวังบิดอะห์ที่จะสอดแทรกใส่เข้ามาในศาสนาสิ่งที่ทำให้อิสลามช้าอิสลามไม่เจริญและเรานั้นขาดโอกาสดีๆในอิสลามก็คือหนึ่งนั้นคือชิริกที่เข้ามาในปนในหลักการศาสนาเราและสิ่งนั้นคือบิดอะห์ที่เข้ามาปนในศาสนาเราและสิ่งนั้นคือบาปที่เข้ามาปนในชีวิตของเรานั้นเพียงแค่เรานั้นปลดเบรกมือเราก็จะเดินเราก็จะใช้ชีวิตเราก็จะถึงเป้าหมายของเรานั้นด้วยความดีความสงบความดีทั้งดุนยาและอาคิเราะห์أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.